ที่หมู่บ้านบ้านบัว ริมคลองสงบเงียบกลางทุ่งนาเขียวขจี ผู้เฒ่าคนหนึ่งชื่อว่าพ่อใหญ่เปล่ง ใช้ชีวิตเรียบง่ายโดยการหาปลาด้วยเบ็ดราวไม้ไผ่ทุกเช้า เบ็ดของเขามีเพียงไม่กี่คัน แต่ละคันผูกเหยื่ออย่างประณีต ลือกันว่า ปลายังเกรงใจพ่อใหญ่เปล่ง พ่อใหญ่เปล่งนั้นมีลูกสาวคนเดียวชื่อแป้งที่ไปเรียนเมืองกรุง กลับมาพร้อมกับสามีหนุ่มชื่อเขียว เด็กหนุ่มจากต่างถิ่น หน้าตาซื่อ พูดจานอบน้อม แต่ดูจะไม่เข้าตาพ่อตาเลยแม้แต่น้อย
เอ็งมันคนกรุงจะไปรู้เรื่องอะไรกับวิถีชาวบ้านเล่า กินข้าวเหนียวกับปลาร้ายังทำหน้าเบ้
พ่อใหญ่เปล่งบ่นกับเมียแทบทุกวัน เขียวเองก็รู้ว่าถูกมองเป็นคนนอก แต่ก็ไม่เคยเถียง เขามักจะคอยช่วยรดน้ำต้นไม้ ซ่อมเรือไม้ และยกถังเหยื่อให้พ่อตาเงียบๆ ค่ำวันหนึ่งขณะที่ครอบครัวกำลังนั่งกินข้าวบนพื้นเรือนไม้ พ่อใหญ่เปล่งตักปลาต้มส้มใส่ชามพลางเหลือบมองเขียวที่กินอย่างเงียบๆ
จะเป็นเขยบ้านนี้นะต้องจับปลากินเองให้ได้ ไม่ใช่นั่งรอคนอื่นยื่นใส่จานให้
เขียวหยุดตักข้าว ยิ้มบางๆ และพยักหน้าช้าๆ เขาไม่ได้ตอบอะไรในวันนั้น แต่เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เขายืนรอพ่อตาที่เรือตั้งแต่ก่อนฟ้าสาง พ่อใหญ่เป่งเดินมาพร้อมกับเบ็ดไม้ไผ่พาดไหล่ ใบหน้ายังเงียบนิ่งเหมือนเคย
จะตามมาก็ได้นะ แต่อย่ามาทำให้รำคาญใจก็แล้วกัน
พ่อตาว่าเสียงเรียบก่อนจะก้าวขึ้นเรือไม้เก่าๆที่เขาใช้มาหลายสิบปี เขียวยกกระชังใส่ปลาและเหยื่อที่เป็นไส้เดือนแล้วก้าวตามขึ้นไปนั่งบนเรือ เขาใส่เสื้อใบลานแบบงกๆเงินๆพ่อใหญ่เปล่งจ้องเขาแวบหนึ่งคล้ายจะเอ่ยปากไล่แต่ก็เงียบ คลองสายเก่าในเช้าวันนั้นเงียบงันมีเพียงเสียงแจวเรือแผ่วเบาและหมอกบางลอยอยู่เหนือผืนน้ำ เมื่อถึงจุดตกปลาประจำริมกอผักบุ้งพ่อตาโยนเบ็ดอย่างแม่นยำสายเบ็ดตกใกล้ตอไม้เก่าพอดี เขียวดูแล้วก็พยายามเลียนแบบแต่เหวี่ยงแรงไปหน่อยสายเบ็ดเกี่ยวพุ่มไม้จนขาด
โถ่เอ้ยไผสอนให้ฟาดเบ็ดมันตีงูเล่า
พ่อตาถอนหายใจเฮือกใหญ่ มือยังคลึงสายเบ็ดของตัวเองอย่างใจเย็น เขียวหน้าแดงรีบก้มเก็บเศษสายเบ็ดด้วยท่าทางเจียมตัว น้ำในคลองนิ่ง แต่บรรยากาศบนเรือเหมือนจะปั่นป่วน เวลาผ่านไปช้าๆ ขณะที่แดดเริ่มแตะผิวน้ำ พ่อใหญ่เปล่งได้ปลาช่อนตัวใหญ่ เขียวไม่ได้อะไรเลย แต่เขายังไม่ลุกหนี ไม่บ่น ไม่ถอนใจ มีเพียงแววตานิ่งสู้ ที่ผู้เป็นพ่อตาแอบเห็นอยู่จากหางตา หลังจากวันที่เขียวเบี่ยงเบ็ดผิดจังหวะจนพ่อตาถอนใจแทบจะสละเรือ เขาก็กลับมาเงียบๆ ฝึกโยนเบ็ดอยู่คนเดียวหลังบ้านทุกวันจนเริ่มสังเกตสายเบ็ดของพ่อตา เหยื่อหมักของชาวบ้านและกลิ่นเฉพาะของเหยื่อปลาช่อนที่ทำให้ปลากัดเบ็ดแทบจะไม่ทันตั้งตัว เขียวจึงแอบไปหาลุงชื่นเพื่อนเก่าของพ่อตาผู้เคยเป็นคู่ตกเบ็ดกันเมื่อยังวัยหนุ่ม
เหยื่อนะมันไม่ใช่แค่กลิ่นนะ แต่มันต้องหมักกับใจคนตกด้วย
ลุงชื่นยิ้มมุมปาก สอนเขียวหมักเหยื่อจากกล้วยน้ำว้า ข้าวหมาก และน้ำปลาร้าเก่า ใส่ไหดินฝังใต้ต้นกล้วย3 วันต่อมาเขียวตื่นก่อนฟ้าแรกอีกครั้ง พร้อมไหเหยื่อหมักที่มีกลิ่นฉุน แต่ชวนให้น้ำลายสอในวงการนักตกปลา
พ่อตาครับ ลองใช้เหยื่อนี่ดูสิครับ ลุงชื่นแนะนำมา
พ่อใหญ่เปล่งขมวดคิ้ว หยิบเหยื่อขึ้นมาดมทีหนึ่ง สีหน้าไม่บอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ก็โยนเหยื่อขึ้นเบ็ดของตัวเองโดยไม่พูดอะไร เขียวแอบกลั้นใจรอดูผล ไม่ถึง10 นาที สายเบ็ดของพ่อใหญ่ก็สะดุ้งแรงจนเขาต้องรีบคว้าไม้พยุง ปลาตะเพียนตัวเท่าฝ่ามือกระโดดขึ้นจากน้ำ ส่งเสียงดังแฉะใส่กระชัง พ่อตาหรี่ตามองเหยื่อในมือเขียวอีกครั้งแล้วพูดเบาๆ
ก็ไม่เลวนี่หว่า
คำพูดสั้นๆแค่นั้นคือประโยคชมประโยคแรกที่เขียวเคยได้ยินจากพ่อตา เขียวยิ้มกว้างโดยไม่กล้าตอบอะไร ได้แต่เอาเหยื่อเติมเบ็ดของตัวเองเงียบๆ วันนั้นปลาของพ่อตาเยอะกว่าทุกวัน แต่ที่หนักกว่าในเรืออาจเป็นน้ำใจที่เริ่มถ่วงลงมาใต้ผืนน้ำด้วยก็เป็นได้ หลังจากวันที่เหยื่อหมักพิสูจน์คุณค่าได้ พ่อใหญ่เปล่งก็เริ่มมองเขียวต่างออกไปนิดๆ แม้จะไม่พูดมาก แต่สายตาที่เคยมองเหมือนลูกเขยผู้ไม่ได้รับเชิญ ตอนนี้คล้ายจะกลายเป็นเพื่อนตกปลาเงียบๆ เช้าวันนั้นท้องฟ้าแปลกกว่าทุกวัน ลมพัดเย็นผิดฤดูแต่ไม่มีเมฆฝน พ่อใหญ่เปล่งมองฟ้าแล้วว่าเบาๆ
ฟ้าดูไม่ค่อยปกติ แต่กระทันหันแบบนี้คงไม่เป็นไรมั้ง
ทั้งคู่ลงเรือไม้พายลัดเลาะไปถึงบึงใหญ่นอกหมู่บ้านที่น้ำลึกและไหลเชี่ยวกว่าคลองใกล้บ้าน กลางบึง เรือเล็กโยกเบาๆตามแรงลม พ่อใหญ่เปล่งกำลังเหวี่ยงเบ็ดในจังหวะนิ่งๆ ขณะที่เขียวยืนพับแขนเสื้อเตรียมช่วย ทันใดนั้น เมฆสีหมึกเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลมกระโชกแรง จนต้นลำพูริมบึงโน้มแทบขาด ฝนตกลงมาเป็นสายคล้ายเส้นด้าย พัดกระแทกผิวน้ำดังปอบแปะ
เขียว รีบเก็บของเราต้องกลับเดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่เปล่งตะโกน เขียวพยายามยกกระชังขึ้น เรือเริ่มโคลง อยู่ดีๆคลื่นลูกใหญ่ก็กระแทกข้างลำเรือ จนน้ำกระเซ็นเข้ามาเต็ม ในพริบตาเรือก็พลิกตะแคง พ่อใหญ่เปล่งล่วงลงน้ำ
พ่อตา
เขียวก็โจมลงน้ำทันที แม้ไม่ใช่นักว่ายน้ำที่เก่ง แต่ด้วยแรงใจ เขาดำลงไปคว้าร่างพ่อตาไว้ แขนสั่น มือสั่น แต่เขาก็พยุงพ่อตากลับขึ้นฝั่งได้ในที่สุด ที่ริมบึงนั้นพ่อตานอนหายใจหอบ สายตาเต็มไปด้วยความตกใจ และอะไรบางอย่างที่เขียวไม่เคยเห็นมาก่อน
เอ็งนี่มัน โง่จริง แต่ใจถึงไม่เบา
พ่อใหญ่เป่งพูดพลางไอเบาๆเขียวนั่งเงียบๆข้างๆยื่นเสื้อที่เปียกเท่ากันมาให้พ่อตาและนั่นคือครั้งแรกที่หัวใจของพ่อตาเปิดประตูรับลูกเขยไว้เงียบๆไม่ต้องพูดมากให้ฟัง ผ่านไปหลายวันจากเหตุการณ์นั้นที่ริมบึงที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด หลังเหตุการณ์นั้นพ่อใหญ่เปล่งแม้จะไม่ใช่คนพูดหวานแต่สีหน้าของเขาดูเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเขาไม่บ่นเวลาเขียวทำของหล่นไม่ถอนหายใจเมื่อเขียวผูกเบ็ดช้า และที่สำคัญเขาเริ่มชวนลูกเขยไปตกปลาด้วยก่อนที่เขียวจะเอ่ยปาก เช้าวันหนึ่งฟ้าใสแสงแดดส่องลอดผ่านต้นไทรริมคลองอย่างนุ่มนวลพ่อตาเดินถือเบ็ดไม้ไผ่คู่ใจที่ใช้มานานกว่า20 ปีเดินมาหาเขียวที่กำลังยกกระชังขึ้นเรือ
ไอ้เขียว เบ็ดนี่เอ็งเอาไปใช้ดูหน่อยสิ
พ่อใหญ่เปล่งพูดพลางยื่นเบ็ดไม้ไผ่ที่ขัดเงาไว้อย่างดีให้ เขียวรับเบ็ดมาเบาๆสีหน้าอึ้งปนซึ้งเพราะรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ไม้ไผ่ผูกเชือกแต่มันคือศรัทธาที่พ่อตามอบให้คนที่เคยมองว่าไม่คู่ควร
ของน่ะมันธรรมดาแต่ใจคนใช้มันต้องแน่น
พ่อใหญ่เปล่งพูดพลางตบบ่าลูกเขยเบาๆแล้วเดินไปนั่งพาดขาไว้ที่หัวเรือเขียวพยักหน้ายิ้มเล็กๆแล้วนั่งลงข้างๆพร้อมเบ็ดคันนั้นในมือทั้งคู่โยนเบ็ดพร้อมกันเหยื่อลงผืนน้ำเงียบสงบอย่างพร้อมเพรียงไม่ต้องพูดอะไรมากแค่เสียงกระซิบของสายลมและเสียงน้ำกระเพื่อมจากปลาที่แอบมากัดเบ็ด วันนั้นทั้งสองได้ปลาช่อนปลาตะเพียนและปลาบู่มากมายแต่ที่มากที่สุดคือความรู้สึกที่เปลี่ยนจากคนแปลกหน้าเป็นคนในครอบครัว